สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะก็ติดก็ตามไว้เด้อครับผมแนวทางตัวเลขปู่อารมณ์ดีครับ หลังจากที่ปู่ให้เลข วิ่งบนล่างสูตรที่1ครับผมครับ ก็คือปู่ให้หาได้ครับพี่น้องงวดนี้ก็คือลงไปแล้วครับผมครับในคลิปนี้ปู่จะมาประกบคู่ให้ครับผมประกบคู่ บนล่างเน้นๆครับผม งวดว่าหันปูประกบให้ก็คือ วิ่งบนล่าง7ประกบคู่78ครับผม78และ72 2คู่เท่านั้นครับผมเข้า78เต็มๆเลยครับพี่น้องครับ เอา คลิปนี้มาแล้วครับผมหลังจากที่เก่ามาเชียร์เดนำเสนอบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งบนล่างปูตัวเดียวครับผมแล้วก็ คลิปต่อมาก็จะเป็น เลขดับบนล่างของปูครับผมลงไปแล้วเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ปูจะมาประกบคู่ให้ครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่อารมณ์ดีก็มาแชร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่กันเลยครับ ปู่ครับก็มาแชร์กราบนมัสการครับ
เจริญเจริญ
สาธุครับปู่ครับ <laughs> ครับ อันคลิปนี้ก็จะมา ตามเลขประกบคู่ครับปู่ครับประกบคู่ ว่าหันกับ78ครับผมตรงๆครับปู่ครับ
แต่ว่างวดนี้มันเป็นสองจังหวะที่มัน
สองจังหวะติปู่ <laughs> ว่าเป็นจังหวะเดียวนี่
แม่น แม่นมันเป็นสองจังหวะ
ครับ ครับ สองจังหวะจังไดเนาะครับผม
เพราะว่ามันตัดบ่ขาด
โอ้ ตัดบ่ขาด ที่ได้หลายตัวอยู่บ่ปู่
แม่น มันก็ได้ มันได้แค่ สามตัว
โอ้สามตัวครับผม ตัดบ่ขาด แต่ว่าตัวเอกก็ยืนตัวเดียวยืนบ่ครับปู่
แม่นแม่น
ครับ พระเอกก็ยืนตัวเดียวครับผม
แม่นเพราะว่ามันบ่ซ้นกันไหม
ครับว่าเป็นหยังปู่ครับผมสามตัวสามคู่ ครับ เลขผลล่างด้วยครับผม คลิปครับ
มี 5 4
54
แม่น
ก็คือผู้ให้วิ่งบนล่างหาแต่คลิปแรกได้ครับผม คลิปนี้ผู้ให้54ครับ
แล้วก็
5
5 6
5 6
แม่น
ตัวเลขพี่น้องเลยครับผม อีกคู่หนึ่งครับ
อีกคู่หนึ่ง มันย่านมันเป็นคู่ทางเนาะ
โอ้
ย่านมันเป็นคู่ทาง
ต้องหาสามตัวมาใส่น้ำอีกตัวหนึ่ง
เอา วิธีได้เอา6 6 4ซะ
64
แม่น
สิบ่มีหา
ย่านมันเป็นคู่ทางย่านเป็นคู่ทางไง
บ่ติดหานะปู
นะ บ่ติดหา
อีกคู่หนึ่งจะเป็น64
ย่าน แม่น ลังเทีย มันสิ ตัวนึงสิอยู่บนตัวนึงสิอยู่ล่างสิแหม
ครับ
คือมัน
64
มันออกมากอะมันได้ทั้งสอง
โอ้
จังหวะโดนไหม
สองจังหวะเลยนะปู
แม่น
<laughs> เข้าใจแล้วครับผม ครับ โอ้ปูจะเอาเหล็กล่างเข้าไป ไว้ในนี่น้ำครับผม
แม่น
ครับ เห็นได้ทั้งบนทั้งล่าง ครับ สามคู่54 56 64โอ้ บ่มี58น้ำมูบ่ปู
บ่เอาแปด
<laughs>
คันแปดมา มันสิไปหลักร้อยแต่ว่ามัน
โอ
ตั้ว ประกบแปดมันผันดับแล้ว
โอ้ดับบ่ปู <laughs> ครับ58 58นี่บ่แดนบ่ปู
บ่ตัวประกบมัน คันมันมาหาแปดมันต้องมีตัวขัน
โอ้จะเป็นคู่ทาง
แม่นนี่เป็นคู่ทาง ต้องมีตัวขัน
568 564ก็บ่แม่น
แม่
ตัวที่ผม584แบบแต่ว่าต้องเป็นมีตัวหนึ่งมาแจมนำคัน
แม่น
ครับครับ
คันมันมาแปดนี่สิ
ครับ
มันสิบ่ถิ่มตัวเก่าเด้
ตัวเก่า
ก็คือมันเอาตัวล่างมาขึ้นมาตัวหนึ่ง เรามาใส่หา คันแปดมามันดอก
ครับ8 มา
มัน แมนหลักหน่วยเป็นแปดบ่ล่ะมันคันมันมาอยู่หลักร้อยนี่
ครับ
มันสิเอา8 7 5จังซี่นะ
โอ้
มันสิเป็นเลี่ยงลงไป
ครับ เสียวตัวหนึ่งขึ้นมา ผสมอยู่ใน
แมน
58ครับ
แมนมันสิเป็นแบบนั้น
เขาจะว่ามาติดกันครับผม
แม่นสังเกตเบิ่งเป็นตัวหลักพันหลักนั่นมันหลักขึ้นต้นมันสิเลี่ยงเลี่ยน
ครับ
ไล่ๆกันมาเด้
ครับ
<laughs> มันบ่ถิ่มหนีจากกันมันไล่ๆกันมาเลย
เอา วิเคราะห์ครับผม จากประสบการณ์ครับ
แม่น
นี่นะครับผม สามคู่เน้นๆปู่อารมณ์ดีครับ ปู่ถ้าปู่
สามตัวเอาบ่
สามตัวเอาครับผมเอาอยู่ปู่
เอาอยู่
ครับ
คันเอาอยู่มันก็ <coughs> มันสิเป็นแบบนี้เนี่ย แต่ว่าบ่เลี้ยงตัวต่ำนะ
ครับปู่
จะเลี้ยงตัวสูงไว้ต้นหลักร้อยคือ 7
ครับ ครับ 7
7 5 6
7 5 6
แม่น คือหามันสิอยู่หลักสิบมึงสินะ
ครับผม7 5 6
แม่น
มีจะคู่ครับปู่
มีเท่านี้ล่ะ
โอ้ให้เม็ดเดียวเลย7 5 6
มีเท่านี้บ่มีหลายคู่ดอกคันมันเข้าสามตัวนี่มันม่วนเป็นตาหน่าย
ออกแต่เลขพี่น้องนี่ครับปู่ ครับ เอาครับผม เลขของปู่อารมณ์ดีครับ สามคู่ตัดบ่ขาดบนรางได้ครับผม
แม่
54 56 64อีกตัวหนึ่งครับ แสดงว่าปู่มักหาหกแล้วครับผม
แม่นมักหาหก
ครับ มักหาหกเอา7ใส่หลักร้อยครับ7 5 6นี่นะครับ ถ้าสูตรที่สองนี่ปู่ได้ตัวใดครับผมเมื่อปู่บ่ได้เห็น
สูตรที่สอง
ครับ
อันสูตรที่สองมันได้หก
ที่ โอ้
สูตรที่สามนี่มันได้ศูนย์กับสี่บัด
สูตรที่ ครับ
เลยตัดศูนย์ออก
ครับ
เอาแต่สี่ เลยว่ามันได้สามคู่นั่นล่ะ
สูตรที่สอง ครับ สูตรที่สองกับบัฒนมา
ศูนย์ศูนย์ย่านมันไปส้นดับ เข้าเจ้า
ครับ เอาทางงานก็เอาต้นสูตรที่หนึ่งนี่นะปู่เดินอยู่ สูตรที่สองก็เอาไว้ซ่อมเบิ่งก่อนครับพี่น้องนะกับสูตรที่สาม เอานี่แหละครับ แนวทางเลขประกบคู่ปู่อารมณ์ดีมาแล้วครับผมปู่มักหาหกเลยครับพี่น้องครับ จากสีบนขึ้นล่างครับผมว่าหันกะ เข้าบนครับผม56อ๋อ78ครับผม78เข้าบน เอาก็มาเชียร์กับสิรบกวนปู่สำนีเด้อครับปู่วันนี้ ครับ
เจริญเจร
กิราบขอบพระคุณปู่
ญอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุข
สาธุกราบนมัสการครับ
เต็มทงเต็มไทยเด้องวดนี้ก็ได้
สาธุ ครับผม <laughs> เอาครับพี่น้องครับผม เลขปู่อารมณ์ดีครับ ประกบคู่มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ วิ่งบนล่างก็คือหาตัวเดิมครับ ประกบคู่ให้54 56แล้วก็พิเศษตัวหนึ่ง64ครับผมเป็นบนล่างได้ครับพี่น้อง จริงๆปู่ก็ตัดบ่ขาดครับผมครับแสดงว่า64นี่น่าจะเป็นล่างครับพี่น้องเนาะครับสามตัวบน756ครับผมสามตัวบน756ปู่มัก56นะครับพี่น้องครับบนล่างครับ เอาถ่ายคลิปนี้9มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกัน ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 68สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ